ตอนนี้ครับประเทศไทยของเรานะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวแล้ว เราจะมีวิธีการแบบไหนนะครับสำหรับการดูแลต้นไม้ของเราในฤดูหนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับประเทศไทยของเราเนาะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้วแน่นอน ซึ่งในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ก็จะเริ่มมีอากาศเย็นลงนะครับ นั่นก็คือทำให้มีอากาศแห้งด้วยนะครับสำหรับฤดูนี้ แล้วเราจะมีวิธีการยังไงนะครับสำหรับการดูแลต้นไม้นะครับ ที่รักของเรานะครับ ในช่วงของฤดูหนาว ช่วงที่อากาศแห้งมากบอกเลย นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตอนนี้คือที่สวนของเทพไม้ด่างนะครับ คือจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในอำเภอจักราชเนาะ ยังมีลมด้วยนะเมื่อเนื่องจากแบบเมื่อวานเนี้ยที่ผมไปในเมืองนะครับ ไปตลาดนัดเซฟวัน ก็มีปัญหาเรื่องลมมากบอกเลยโอ้โหแบบพ่อค้าแม่ค้านี่ผมสงสารกันเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากระถางต้นไม้ที่เราตั้งนะครับ น้องที่เราตั้งขายกันอยู่ตามหน้าร้านเนาะโอ้โหโดนลมพัดล้มระเนระนาดกันไปหมดแบบตั้งกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าโอ้โหเรานึกว่านะมันหมดฝนแล้ว เราจะหมดปัญหาแล้วนะครับ ในการออกไปทำมาหากินที่ตลาดต้นไม้เซฟวันนะครับ โอ้โหมาเจอลมอีกครับ เมื่อวานนี้คือทั้งลมทั้งฝุ่นทั้งแบบอะไรเยอะมากครับ ก็ อยากจะเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคนที่ออกไปขายของทุกอย่างเนาะในตลาด ที่ว่าจะเจอทั้งลมเนาะทั้งฝุ่นนะทั้งอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าคือปัญหาที่ตามมานะครับ ในช่วงฤดูหนาวของพืชหลาย ๆ ชนิดเลย นั่นก็คือหนึ่งนะครับ อากาศที่แห้งแล้งนะครับ ที่แห้งมากแบบ เราอาจจะต้องลดน้ำน้องเขาเพิ่มนะครับ ก็คือพยายามอย่าให้น้องเขาขาดน้ำเป็นอันขาดเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องดูแลน้องหน่อยเป็นพิเศษเนาะ สองนะครับ สิ่งที่ตามมาตอนนี้ก็คือจะเป็นพวก ศัตรูพืช เช่นพวกเพลี้ยขาวไรแดงนะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะมาจาก อะไรครับ มันจะมากับลมที่พัดนั่นเอง นะครับ ช่วงนี้ก็คือก็พยายามนะครับ ฉีดยานะครับ ป้องกันนะพ่นยาป้องกันเอาไว้ ถ้าบ้านไหนที่ยังไม่ประสบปัญหาอันนี้กูดีมากครับ ต้องรีบเลยนะครับ ต้องรีบเลยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าต้องรีบนะ รีบฉีดพ่นยาพวกกำจัดเพลี้ย กำจัดไรแดงกำจัดพวกเพลี้ยขาวพวกอะไรนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกยาที่ใช้ป้องกัน ยาที่ใช้กำจัดนะอ่าวันนี้เราคุยกันก่อนนะครับนี่ก็คือเรื่องของอากาศเย็นเนาะ อย่างพืชที่จะโดนหนักมากๆนะครับที่มีผลชัดแบบ ชัดเจนมากนะครับในช่วงของอากาศเย็นลงเนาะ นั่นนั่นก็คือนะครับหนึ่งคือบอนสีเลยตัวนี้คือโอ้โหมันเป็นฤดูจริงๆที่เขาจะ ทิ้งใบนะครับแล้วยุบลงไปพักหัวอยู่ในดินเลยนะแต่บางคนนะครับคือเราเลี้ยงมาจนแบบโอ้โหแปดเดือนเจ็ดเดือนสิบเดือนบางคนเลี้ยงจนแบบฟอร์มเขาสวยนะใบใหญ่สวยฟอร์มสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะปล่อยให้เขายุบลงไปพักหัวไหมไม่มีทางครับ นะ สำหรับนะครับวิธีการนะสำหรับบอนสีเลยคือ สำหรับคนที่มีตู้อบอยู่แล้วพวกคือคนก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่ครับสามารถเอาน้องไปเก็บไว้ในตู้อบได้นะ แต่สำหรับคนที่แบบไม่มีตู้อบใหญ่นะครับเราสามารถทำกระโจมได้นะครับต้องไปย้อนดู คลิปย้อนหลังผมนะเพราะว่ารู้สึกว่าผมจะมี ไอตัวที่สอนวิธีทำไอที่บอกวิธีไอกระโจมเล็กๆนะ ครับสำหรับแบบ คนที่มีต้นไม้ไม่เยอะนะแต่ถ้าคนที่มีบอนสีเยอะๆมีต้นไม้เยอะๆนะครับแนะนำเลยแนะนำเลยครับไปหามาติดบ้านไว้นะครับสำหรับตู้อบบอนสีเนาะ แต่ถ้าคนนี้แบบมีไม่เยอะเราไม่ต้องไปซื้อเป็นพันเป็นร้อยหลายร้อยนะครับเราก็ทำ โมดิฟายได้ตามคลิปที่ผมเคยลงเอาไว้นะ เออเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมา ทำคลิปใหม่สำหรับคอนเทนต์กระโจมไว้อบต้นไม้ไว้อบบอนสีเนาะท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปค้นหาคลิปเก่าผมเดี๋ยวเพื่อหากันไม่เจอ นะครับอ่า แล้วก็เป็นที่มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้บอกเลยว่าประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลม นะอย่างที่ผมพูดไว้ แล้วก็จะมีปัญหากับต้นไม้ที่มีที่มีลำต้นสูงหรือว่ามีก้านที่ยาวเหมือนประมาณตระกูลพวกโคโลคาเซีย หรือว่าอะโลคาเซียนะครับช่วงนี้คือบางต้นนี่แบบโอ้โหแบบลมพัดนะรากน้องก็แข็งแรงแต่ว่า ยูแบบต้นนี้นะยูลงมาติดพื้นแทบจะติดพื้นเลยนะครับโอ้เห็นแล้วสงสารน้องมากเห็นไหมเห็นลมไหมเห็นลมไหมได้ยินเสียงลมไหมโอ้โหมัน สุดจริงๆนะ มันแบบเป็นเรื่องปวดหัวฤดูหนึ่งเลยนะสำหรับคนที่เลี้ยงต้นไม้เนาะ แต่ไม่เป็นไรเราผ่านมันไปได้แน่นอนซึ่งบางคนเลี้ยงมาสี่ปีห้าปีก็ ผ่านมันมาได้ตลอดนะ นะครับสำหรับพวกต้นไม้ที่มีกิ่งใหญ่ๆเนี่ยครับกิ่งยาวไม่ใช่ แล้วก็อะไรแบบต้นสูงนะครับก็คือข้อแนะนำในการดูแลน้องเนาะในช่วงของฤดูหนาวอย่างนี้ ก็พยายามนะครับหาที่ให้น้องอยู่แบบที่ไม่โดนลมแบบโดยตรงๆเนาะซึ่งแบบโอ้มันไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาคือกิ่งหัก ใบหัก แล้วก็เอ่อเสียรูปทรง อย่าง อย่างที่ผมบอกนะครับแบบโอ้โหเอียงโยแบบจนจะถึงพื้นเลยนะบางต้นแบบน่าสงสารน้องมากนะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังไล่เก็บอยู่พยายามพาน้องไปอยู่ในมุมที่แบบแม้จะไม่ค่อยโดนแสงมากแต่ก็ให้ให้เขาหลบลมให้พ้นก่อนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปห่วงนะเรื่องแดดเรื่องอะไรนะครับเพราะว่า เราต้อง ดัดแปลง modify การเลี้ยงนะครับตามฤดูกาลเนาะ สำหรับเรื่อง อากาศแห้งนะครับก็จะแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่า จะเคยแบบโอ้สองสามวันเหมือนผมรดน้ำทีนึงบางทีก็ วันเว้นวันทีนึง ตอนนี้ครับผมต้องมาลดลดทุกวันนะแล้วก็รดเช้านะครับแล้วก็รดเย็นเนาะ เนื่องจากอากาศมันแห้งเกินไปนะแห้งจัดมากบางทีเรารดเช้าจนชุ่มเลยนะเรามาดูตอนเย็นโอ้โหหน้าดินหน้าวัสดุปลูกเราเริ่มแห้งอีกแล้ว แล้วเขาจะต้องผ่านช่วงเวลากลางคืนไปอีกสิบสองชั่วโมงสิบชั่วโมงเงี้ยคือกว่าจะเช้าเขาแห้งแน่นอนครับก็รดน้ำน้องเขาเพิ่มเอานะครับสำหรับเรื่องของความอากาศไอ้ที่ว่าอากาศแห้งเนาะ นะครับแล้วก็ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษจริงๆช่วงนี้คือโอ้โหปัญหาเยอะมากสำหรับฤดูกาลฤดูหนาวนะ ยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะ ผ่านพ้นกันไปได้นะครับแล้วอย่าลืมช่วงนี้อากาศเย็นลงแล้วนะครับ ใส่เสื้อผ้าหนาๆกันนะครับแล้วก็เวลานอนนะครับห่มผ้าห่มให้หนานะเพื่อจะได้ไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดกันนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายก็คือที่เราบอกทุกครั้งนะครับช่วงนี้ก็คือด้วยความห่วงใยของเรานั่นเอง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครเห็นว่าดีเนาะใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับเทพไม้ด่างกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ